อืม
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดให้เดี๋ยวแม่คนน้ำก่อนจะเฝ้า
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้มานี่ ลาบหมูแซ่บๆครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บครับพ่อ
ว้าว ใส่ข้าวคั่วแล้วบ่
ใช่แล้วจ้า
ติโอ้มา
เบิดทุกอย่างแล้ว
ลาบหมูลาบหมู มันจวดบ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวจ้าเพี้ยหนาว เพี้ยหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องดังจวดจวดบ่ มากินข้าวนำกันกับลาบหมู
กินกับผักกะเดา
พุ่นน่ะลาบหมู ซื้อหมูมาจากหมู่บ้านพุ่น
เนี่ย
รู้ครับ ไปหั่นละดังจวดจวดด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดไมค์ขาด มันก็เลย สูญเสียการทรงตัว
เดี๋ยวแป๊บว่าสั่งให้มา คนตั้งเอา
เพิ่นฟังเอาก่อน
ลาบหมู แซ่บๆ
แซ่บ
สดเอา สดบ่แม่
บ่จ้าพ่อ ไปเก็บบักกอกก็บ่ทันเขาเจ้า
ผักกะเดากินกับลาบหมูจ้ะ มะแตง
ผักกะเดาบ่ขม
ผักกะเดาบ่ขมอ่ะ ผักกะเดามันเป็นเจียแอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ก็คือบอระเพ็ด เย้ happy เล่นดิน แห้งหนาวแห้งเล่นดินขามูลหมดลูกไป เอาดินใส่เอาดินใส่ ป้อนเขาแล้วเด้อ กินเขาแล้วเราพุ่นกินกับ ข้าวต้ม กินกับกล้วย มื้อนี้บ่ได้กินเฟรชฟรัส ตื่นสวย นอนบ่หลับ แม่เพิ่น ตื่นเต้น ถึงหวย20 บาท โอ้ย
อืม <laughs> น้องพิมพ์บ่อยู่ซื่อๆดอกมื้อนี้
ปากหัว
คันน้องพิมพ์อยู่น้องพิมพ์หาจานให้แล้ว หลานกับพ่อใหญ่
ผู้หนึ่งมือเจ็บ รถไถมือสั่นเนาะ ยางเถอะ ว่ามันเหี่ย เหยียบเหยียบ ต้มห้างเหรอ
หนาว เออเอาไปทิ้ง
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวพ่อเก็บลูก
จะเก็บก็เป็น
มือบ้านก็เก็บ ขึ้นมาจากไหนนะ
มันปิวออก ที่เผาก็บ่ได้เด้ ล้มจั่งซี้
มาเผา
เมื่อวานเมียไปหาหมอมื้อนี้ผัวไปหาหมอ หมอไปกายภาพ หมอว่าคือ หมอว่า เว้าซื่อๆหมอเว้าซื่อๆนะ ตั้งแต่หมอทำฟันมาหมอเพิ่งเห็นเคสแรกนี่ละที่ ฝังน็อตลึกขนาดนี้หลุดออกเอง <laughs> แม่กินข้าวอยู่ค่ะ
เอาไปใส่ตักดินใส่
ตักดินใส่นะคะ
ตักดิน
ตาดินแค่นี้
ตักดินใส่เนี่ย ตักใส่รถเนี่ย ตัก ใส่
น็อตมันก็ยาวเนาะพี่น้องพี่ซั่น
ตัก นั่งลงนั่งอีหลานนั่งลงนี่นั่งลงนี่
มันหลุดเด้งเลยพี่น้องอะ
นั่งตักใส่ ตักบ่เข้าว่ะมานี่พ่อตักให้ ตัก
ต้องสมบุก
กินข้าวเด้อปัจจุบัน
ต้องกินสมบุกสมบันเติบแล้วจังหลุดหมอสิบางทีละหมอแห่งมาปาก ผักกระเดาแซ่บ ผักกระเดาบ่ขม
อีลุง ป้าไม่กินเขา เอาลุง เอาลูกพร้อม
อีลุงกินข้าว ฮู้จักเบิดเด้พี่น้อง
เจ้าขอเงินไปนวลเหมือนกัน
จนว่าย่าได้ว่า
ขอเงินแน่คนเดียวแบมือขอเงินพร้อมแล้ว <laughs> บ่ธรรมดาเด้
คือย่าว่า ขอเงินแหน่ซั่น ขอเงินป้านวล
เห็นใหญ่ละ เห็นใหญ่ เห็นเงินปัจจุบันให้เงินไปโรงเรียน นิดหน่อย มาพิมพ์มาก เห็นใหญ่ได้ก็อยากได้เนาะ
ไปขอเงินป้า
ขอแน่ละ ก็หน่อยกินได้หนังเนาะ เนี่ยก็กินอยู่แล้ววะ แต่ว่าส่วนมากมักหนัง
แม่จ๋า
จ๋า
มันจะดินเนี่ย
อิหยังลูก เอาหยัง
แม่ ไอ้คือ
นั่งนำแม่บ่
นั่ง
นั่งกลาง
นั่งกลาง
แม่อันนั้นคือนั่งแม่
นั่งใส่ลูก
คือนั่ง
นั่งตักแม่น่ะ อีหลาเที่ยวยัง โอ้โอ้โอ้มือมีแต่ขี้ดินเบิ่งแม่ไปเอาบักสมมาให้เบิ่ง
กินบักสมเด้อ
นั่งทาแม่ก่อน
กินบักสมเขียวหวาน กินบักสมเขียวหวานนี่ขี้ออก
ป้าป้า ป้า
จ๋า
1 2 5 6 7 8 9 10เย้ ไปเจ้าสิ
เจ๊กเนาะซาสี
ชาดา
บุกบงอีหลาคือเป็นจังซี่ที่นี่
บกบง
หือ
บกบง
อย่าไปกำอย่าไปกำ มันยังขาดแล้วอันนึงอ่ะหนูเฮ็ดมื้อคืนนี่
บ่เฮ็ด
เฮ็ดแม่เห็น แม่เห็นหนูเฮ็ด
บ่ฮอด
แม่เห็นหนูย่างของอยู่
ย่างของขาดสุดๆเด้อ ของกับผ้าเขานี่แหละเหน็บไว้ ผ้าเขากันนัก ของซ้าย
เอาลูกอ่ะ
ไอ
ผมเพิ่งรู้
จัก บ่ทันได้ทดลอง
อย่างนี้ดีทดลองมึง
หือ
ใส่ทานทางจวดจวด
เย็นจริงเลย แซ่บไหม
ซื้อก็ซื้อยี่ห้อนี้แหละแม่
ยี่ห้อหยังล่ะ ลืม
เบิ่งอันเก่า
เล่
นี่หน้าทีวี
หนาว บอกป้าๆหน่อยนะลูกหนาวจ้า บ้านนี้นี่หนาว
มาหนาว
หนาวมาก
หนาวมาก
ลมแรง
ลมแรง
ลมแรงมากๆเลย
ลมแรงมากมากเลย ลมแรงมากมากเลย
สวยมากเนาะ สวัสดีครับ ครับผม ฮัลโหล อ๋อ เล่าที่เล่า อยากบอกกันไหมเนี่ยแม่
ฮัลโหลจ้า เนเน่คุยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซีเนเน่ สวัสดีค่ะ <laughs> เนเน่ยิ้ม
ไปพี่น้อง ไปก่อน
ไม่อีไม่เนี่ย
เอามาเนี่ย
เนเน่เนเน่คุยสิ
สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก
ได้ได้จ้า
บายบายปุ๊บ
คนโทรมาเล่นกับเนเน่
พอบายบายปุ๊บปุ๊บเลย